แห่อนุโมทนาบุญ บิ๊กแป๊ะ อดีตผบตร บวชเป็นพระสงฆ์แล้ว หลังเกษียณอายุราชการ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ และขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวเน็ตแห่อนุโมทนาบุญ เมื่อได้เห็นภาพพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผบตร ซึ่งเพิ่งเกษียณอายุราชการ ได้บวชเป็นพระสงฆ์แล้วโดยเรื่องนี้ทางเพจ เฟซบุ๊ก Police Thailand Police Thailand News ระบุว่าอดีตผบตรพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา บวชเป็นพระสงฆ์แล้ว ภายหลังเกษียณอายุราชการ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ